สวนฝรั่งเหรอ
ครับ RD 2551นะครับ ที่เกษตรกรทั่วไทยที่ได้ใช้แล้วนะครับ แล้วได้มีการยอมรับแล้วว่ามีผลในทางที่ดีจริงกับการทำเกษตร ไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ชนิดไหนนะครับสามารถใช้แล้วได้ผลจริง ลดต้นทุนอย่างเห็นได้ชัดสำหรับผู้ที่ได้ใช้ ถ้าเกิดว่าเกษตรกรท่านไหนได้ใช้อยู่แล้วมีใครได้เห็นเข้าไปพูดคุยได้ครับว่าลดต้นทุนได้จริงนะครับเพิ่มผลผลิตได้จริง ที่นี่เองครับเป็นสวนเกษตร สวนทุเรียนของท่านดร.กร สุขเกษมนะครับ ซึ่ง ทำการปลูกทุเรียนที่นี่ในพื้นที่ ที่น้ำอ่างนี้นะครับ48ไร่แล้วก็มีที่ตะเวทอีก21ไร่นะครับณที่ผมอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าพื้นที่บ้านน้ำอ่าง อำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ จะเห็นนะครับว่า มี พืชอยู่3ชนิดมีกล้วยซึ่งเป็นพันธุ์กล้วยไข่กำแพงเพชรแล้วก็แตงโมเป็นแตงโมพันธุ์สัญญาพลัด แล้วก็ทุเรียนที่เห็นอยู่ก็เป็นทุเรียนหมอนทองชุมพรนะครับ จะสังเกตว่า พืชตระกูลเลื้อยนะครับ พืชตระกูลใช้ใบกับผล แล้วก็พืชตระกูลที่ใช้ผล และก็มีมูลค่าทางเศรษฐกิจมากอย่างทุเรียน ต้นกล้วยและก็แตงโม3ชนิดนี้สามารถใช้วิธีการเดียวกันโดยสไตล์ของท่านดร.กร สุขเกษม ซึ่งเป็นรูปแบบที่ ไม่เหมือนใครนะครับ ไม่มีสารพิษคือไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่มีสารเขาเรียกว่า สารกระตุ้นหรือสารที่ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตอย่างผิดปกติ RD 2551เป็นสารที่ช่วย เสริมให้พืช มีการเจริญเติบโตเป็นธรรมชาติที่ดีนะครับจะสังเกตว่าต้นทุเรียนนะครับ แม้ใบเดิมนะครับจะถูกทำลายด้วย แมลงกัดกินนะครับ แต่ก็ยังคงสร้างใบใหม่ขึ้นมาทดแทน และจะเห็นได้ว่าใบใหม่เนี่ย จะมีการถูกทำลายจากแมลงน้อยลง ก็คือ ธรรมชาติเขาจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องอยู่ยังไง โดยการที่ RD 2551ไปมีผลทำให้การดูดซึมของรากเขาดีแล้วก็ทำให้เซลล์ของต้นพืชเขาดี เขาก็เลยสร้างภูมิคุ้มกันมาเพื่อให้แมลงรบกวนเขาให้น้อยที่สุดคือการหนีจากใบอ่อนให้เร็วที่สุดหนีจากการไปเป็นเพสลัดให้เร็วที่สุดจนถึงใบจริงก็จะถูกทำลายได้ยาก นะครับนี่ก็คือผลของ RD 251เห็นไหมครับการแตกยอดอ่อน อย่างชัดเจนนะครับต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นแตงโมหรือกล้วยครับมีผลอย่างชัดเจน สรุปเอาง่ายๆนะครับว่า RD2551 มีผลกับทุกพืชนะครับ ทุกพืชจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเกษตรมั่นใจได้ครับ ใครที่ได้ใช้อยู่แล้วมียอดสั่งซื้ออย่างต่อเนื่องมีการใช้อย่างต่อเนื่องเพราะว่าใช้แล้วคุ้มสุดๆนะครับทั้งลดต้นทุนทั้งเพิ่มผลการผลิต ทุเรียนเป็นพืชที่อ่อนไหวนะครับ ไม่ใช่ใครจะปลูกกันได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะลงทุนโดยเฉพาะการทำ ไร่ทุเรียนสวนทุเรียนเนี่ย ต้องมี วิธีการที่ดีจริงต้องมีเครื่องมือที่ดีจริงนะครับวิธีการสไตล์ท่าน Dr. Gon Sukkasem เครื่องมือ RD2551 สองอย่างนี้ครับจะทำให้ท่านทำเกษตรอย่าง ยั่งยืนปลอดภัยสำเร็จนะครับ ฝากคลิปดีๆไว้นะครับ สำหรับช่องทางการติดตามคลิปแบบนี้ก็คือ Dr. Gon Sukkasem Channel ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook ส่วนเบอร์โทรที่ท่านอยากจะสอบถามนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางผลิตภัณฑ์ RD2551 หรือวิธีการทำเกษตรสไตล์ Dr. Gon Sukkasem 0863280914 0863280914 เบอร์โทรนี้จะทำให้ท่านพบกับความสำเร็จในทางการทำเกษตรอย่างยั่งยืนครับสวัสดีครับ